สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้วันศุกร์ครับสุดสัปดาห์แล้วเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์กลับมาพบกับเรื่องยาวของพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมเปิดฉากมาตอนเช้านะครับโอ้โหดูครับม่านหมอกยังลงอยู่นะครับตรงที่สะพานตรงนี้นะมองไปนี่ตอนนี้ขณะนี้โปลาประมาณสัก เจ็ดแปดโมงนะครับที่บันทึกเทปนะครับที่บันทึกภาพไว้นะครับแต่ว่าหมอกยังยังมีหมอกให้เห็นนะอยุธยาเรายามเช้านะครับยังสดชื่นเสมอนะครับรอคอยท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาเที่ยวมาชมมาสัมผัสนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตอนนี้นะครับเออมีเสียงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นช่วงอ่าเลียบริมน้ำมาทางวัดนะครับแล้วมันจะมองเห็นด้านหลังนะ ก็ยังมีเสียงนกนะครับมีนกกระว่าวมีนกอะไรที่ที่มันร้องตอนเช้านะ อ่าอยากให้ท่านผู้ชมลองถ้าเกิดผ่านมานะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะเสาร์อาทิตย์ ลองแวะมาเที่ยวนะครับมาไหว้พระที่วัดพนัญเชิงด้วยกันนะครับแล้วลองเดินเลาะตรงช่วงที่ผมถ่ายทำนะครับท่านจะได้เห็นกับบรรยากาศมีศาลาที่ให้อาหารปลาด้วยนะ ที่พูดกันไปอยู่เบื้องหน้านะมาแล้วนะครับ ผมเห็นแวบๆมาจากตรงม่านหมอกนี่นะครับแล้วก็มีเสียงด้วยเสียงน่ะมันเป็นเอกลักษณ์ของเรือไม้เลย มันมีเอกลักษณ์เสียงมันแต๊กแต๊กแต๊กลอยมาแต่ไกลเลยนะแต่ตอนนี้ที่เห็นน่ะอ่าแล้วแล้วออกมาอีกลำหนึ่งด้วยนะครับจากตรงท้ายของเรือโป๊ะนะมันกลายเป็นเรือโยงหน้าเป็นเรือโยงไม้นะแล้วก็เรือโป๊ะแล้วก็ท้ายก็เป็นโต่งท้ายเป็นเรือไม้อีกนะครับ โอ้โหวันนี้มาแล้วชุดคลาสสิกไม่ได้เห็นมานานวันนี้กลับมาเจออีกแล้วนะครับ ประจวบเหมาะกับนะครับเป็นช่วงบรรยากาศยามเช้านะภาพวิวทิวทัศน์นะครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมตามไป ตรงทางหน้าวัดบางกระจะต่อนะครับแล้วเรือชุดเนี้ยเดี๋ยวถ้าวิ่งผ่านนะ กับบวกกับเวลาตอนนี้นะครับ เจ็ดแปดโมงเช้านะพระอาทิตย์มันยอแสงลงมานะครับแล้วตอนเทโค้งนะครับเดี๋ยวเห็นภาพสวยๆนะครับจาก เรือโยงเรือลากจูงเรือไม้ชุดนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม โอ้โหตรงนี้จะไปนี่ก่อนจะโอ้โหดูครับมีนุ้งมีนกบินแบบนี้ผมบอกแล้วผมเป็นเพื่อนกับนกไปแล้วผมมาหลายครั้งครับมาจนคุยกันเข้าใจแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปตรงนู้นดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบไปเดี๋ยวไม่ทันครับเดี๋ยวตั้งกล้องคอยตรงนู้นนะ จะได้เห็นกันนะครับ มาแล้วนะครับภารกิจเราวันนี้นะครับเอ่อเห็นได้ท่านผู้ชมลองฟังนะครับ อ่าครับผมผมซูมเข้ามาใกล้ๆนะท่านท่านจะได้ยินเสียงนะครับของเครื่องยนต์เนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์เนี่ย แตกแตกแตกมาแบบนี้นะครับล่องมาแบบนี้ลอยมาแบบนี้นะคุ้งน้ำนี่ทั่วโอ้โหดูครับนกนักบินมาต้อนรับกันหมดแล้วโอ้วันนี้สวยนี่อย่างที่ผมบอกครับถ้าเป็นเรือไม้นะครับแล้วแล้วอ่าช่วงจังหวะนะครับมันเป็นช่วงจังหวะเวลาณเวลาตอนเช้านะ เจ็ดแปดโมงพระอาทิตย์มันยังเป็นแสงประมาณเนี้ยแล้วพอมันกระทบกับเบื้องหน้านั่นเป็นเอ่อเจดีย์ของวัดบางกระจะนะครับ อ่ามีเรื่องราวเรื่องเล่าอยู่ที่วัดบางกระจะนะครับในคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วลองสัมผัสได้นะลองเข้าไปชมก่อนแล้วไปกราบสักการะนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดพนัญเชิงครับนี่พอพูดถึงนะแล้วเรือไม้มีเอกลักษณ์แบบนี้พอเทโค้งมาดูสีสันของเรือไม้นะครับตัดกับลายน้ำ บวกกับบรรยากาศโดยรอบนะ ยุคนี้เราได้เห็นแบบนี้อีกนะครับผมถือว่าสุดยอดครับ และเรือไม้นะครับมันเป็นเอกลักษณ์นะดูพวงมาลัยผมเรียกพวงมาลัยถูกหรือเปล่าพี่ๆบนเรือครับพี่ๆกัปตันหรือพี่ๆท่านไหนรู้ช่วย ตอบคอมเมนต์ผมด้วยนะที่หมุนๆอยู่เขาเขาก็เรียกว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเรือใช่ไหมครับเหมือนพวงมาลัยรถเราเนี่ยใช่ไหมครับ มันคลาสสิกนะมันดูใหญ่ๆอ่ะแล้วพี่ที่เป็นพี่กัปตันอ่ะเขาก็คอย control กับพี่ที่เป็นกัปตันของเรือโต่งท้ายนะครับที่อยู่หลังเรือโป๊ะนะเขามีวิทยุวอนะครับสื่อสารกันนะ อ่าผมเห็นบรรยากาศแล้วเห็นการทำงานนะครับ อันนี้สุดยอดจริงๆผมเลยอยากถ่ายทอดออกมา แบบนี้นะให้เห็นกันนี่ครับเรือโต่งท้ายอันเนี้ยเขาเขาคุยกันนะเขามีวิทยุวอนะครับสื่อสารกันนะอ่าระหว่างกัปตันนะครับที่ขับเรือโยงหน้านะครับกับกัปตันที่ขับเรือโต่งท้ายนะเขาประสานงานกันนะครับว่าเวลาเลี้ยวจะให้บังคับโตบังคับเรือ โต่งท้ายอย่างไรนะครับแล้วกัปตันที่เรือโยงนะครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกนี่โอ้แต่นี่เป็นเครื่องอีซูครับ นี่ผมเห็นแล้วผมเห็นตาอีซูแล้วอันนี้เป็นเครื่องอีซูแน่นอนส่วนตรงปลายเห็นไหมครับมีตะขอไว้เกี่ยวเชือกเนี่ยครับที่เอาไว้ดึงเจ้าเรือโป๊นะเรือโยงทุกลำนะครับที่มาลากจูงภารกิจแบบนี้นะครับจะมีตะขอไว้เกี่ยวทุกลำแบบนี้เลยนี่แต่วันนี้วันนี้ที่เห็นน่ะเออผมก็เพิ่งจะจะเคยเห็นนะแล้วเคยเคยถ่ายมาให้ได้นะนี่ตามมาอีกโค้งนึงแล้วนะครับโค้งที่เป็นโค้งเอสนะอาทิตย์นี้ผมอยู่กับอ่าหน้ากลางหลังรวดเดียวคลิปเดียวจบตลอดเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องตัดเป็นสองคลิปนะเอาเป็นคลิปเดียวเลยทีเดียวม้วนเดียวไปแล้วจบต่อละคลิปเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกที่ผมบอกไว้ที่ผมเกริ่นไว้เนี่ยมันมีแค่สองโป๊ะเองอ่าปกติไม่เคยเห็นมาสองโป๊ะนะปกติมากันแต่ละทีต่อให้เป็นเรือเบานะเป็นเรือเบาตีเปล่าขึ้นไปก็อย่างน้อยก็ก็ยังมีสามนะมีสามถึงสี่นะครับเขาถึงจะเอาขึ้นไปทีหนึ่งนะแต่ครั้งเนี้ยผมเพิ่งเคยเห็นนะมีมีเรือโป๊ะอยู่สองลำเองสองลำพ่วงกันนะครับแล้วก็ใช้ทั้งโยงหน้าและส่งท้ายนะโอ้ตรงนี้ตีโค้งนี้สวยครับนะผมซูมเข้ามาให้เห็นแบบนี้นะสวยๆนะเครื่องยนต์เดินเบาไปเรื่อยๆนะครับเอ่อถ้าเทียบสมรรถภาพกันนะระหว่างเรือยนต์นะกับเรือไม้เนี่ยนะครับผมว่านะคนที่ขับกัปตันที่ขับเรือไม้นะครับมันน่าจะมีจิตจิตใจที่แบบว่าเป็นคนใจเย็นนะเพราะมันค่อยๆไปนะเรือตึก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 ไปเรื่อยๆนะครับเวลาเร่งก็ไม่ได้ปี๊ดป๊าดเท่ากับเครื่องยนต์ของเรือยนต์หนักเลยนะอันนั้นมันพละกำลังมันมากมายจริงๆถามว่าแล้วเรือโยงไม้ไม่มีกำลังหรอผมก็บอกว่ามีกำลังครับที่มากมายมหาศาลในแบบฉบับของเขานะนี่พูดไปแล้วก็เทโค้งไปแล้วครับนั่นเห็นพี่เขาเข้าโค้งไปแล้วนะเดี๋ยวผมพยายามจะทำให้ให้มันเห็นทุกมิติก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะนะบางช่องผมมาตรงเนี้ยจนผมพอจะรู้แล้วว่าช่องนี้จะเห็นตรงไหนตรงไหนนะครับคัดสรรมาให้ท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดรักฝากจอโทรศัพท์มาให้ผมด้วยนะครับผมก็จะดีใจมากเลยครับนี่พูดแล้วนี่นี่นี่อันนี้ตรงท้ายนะตรงท้ายก็สวยนะดูนะครับลายไม้นะลายไม้คาดแดงนะครับส่วนใหญ่นะแต่ถ้าเกิดเป็นบางลำก็จะมีขาวคาดด้วยนะครับที่ผมเห็นนะโดยซะส่วนใหญ่นะครับเรือไม้จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เครื่องหลังน่าจะเป็นอีซูซุเหมือนกันนะครับชุดนี้น่าจะใช้เครื่องอีซูซุทั้งคู่นะน้ำสูงน้ำเสียงนี่ไพเราะเลยนะน้ำเสียงไพเราะเลยนะครับ นี่ครับเข้าโค้งผ่านวัดเกาะแก้วไปแล้วนะครับเบื้องหน้าที่เห็นเป็นซุ้มเรือนไทยอยู่ทางขวามือนะครับสีแดงๆนะครับอันนั้นเป็นวัดเกาะแก้วนะครับเป็นซุ้มริมน้ำ กาแฟอร่อยนะครับผมแนะนำเลยผมผมลองไปทานมาหลายหนแล้วนะครับแล้วก็ไปมีที่นั่งนะไว้คอยชมชมเรือด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าตรงวัดพนัญเชิงเนี่ยคนจะเยอะใช่ไหมครับ ไปที่วัดเกาะแก้วนี้ได้นะครับ ตรงวัดเกาะแก้วที่ผมบอกกาแฟอร่อยกาแฟชาดำเย็นอะไรเงี้ยครับเขาให้ทำบุญเลยแล้วเขาก็ชงให้เราทานกันตรงนั้นเลยนะครับ เฮ้ยผมเห็นอะไรจิ๋วๆวิ่งมาเนี่ย <laughs> อ๋อเรือชาวบ้าน พูดไปพูดมาเห็นไอ้อะไรจิ๋วๆวิ่งสวนลงมาครับนี่อ๋อเป็นเป็นเรือชาวบ้านเลยสองตอนนะนี่แบบนี้ผมว่าจะต่อเอามาขับที่อ่าแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักเหมือนกันนะครับ กำลังศึกษาอยู่นะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ โอ้พูดไปพี่เขาพี่เขาหลุดไปหนึ่งไปหนึ่งลำแล้วนะโอ้ผมก็ยังบรรยายภาพนะกับวิววิวตรงเนี้ยผมบอกว่าสวยนะครับผมหาช่องจนเห็นว่าตรงนี้กับต้นไม้แล้วก็อันนี้เป็นยังไงนะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ พี่ๆเขาต้องเดินทางต่อแล้วครับสุดท้ายของรายการนะครับปูพระเครื่องขอกราบอาราธนานะครับคุณพระเดชพระคุณคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับคุณแม่ย่านางเรือนะครับปกปักรักษาปุ้ยพี่นักเดินเรือทุกๆท่านนะครับทำทุกภารกิจปลอดภัยครับวันนี้กราบสวัสดีครับ